เพื่อนๆ มื้อนี้แม่แก้วพามาคั่วเครื่องพะโล้นะจ้าเนาะ มีพริกไทย แล้วก็มีเครื่องพะโล้ ไม้พะโล้นะจ้า แล้วก็มีฮากผักชี ฮากผักชีไทยนะจ้าเนาะ คั่วซะก่อนเด้อจ้าเด้อ ก่อนสิเฮ็ดแม่ว่ามันหอมดี บางคนก็สิเฮ็ดใส่เลยนะจ้า ทุบๆๆๆ แล้วก็คลุกใส่กับหมูเลยนะจ้า อันนี้แม่บ่เฮ็ดแบบนั้นเนาะ เฮ็ดแบบนี้มันสิดี สิหอมกลมกล่อมเข้ากันนะจ้าเนาะ เฮ็ดแล้วก็ขายดี กินแซ่บนะจ้า นี่คั่วซะก่อน อันนี้คั่วพอเอาแล้วนะจ้าเนาะ คั่วพอเอาก็เอาเม็ดพริกไทย แล้วก็เม็ดผักชี เม็ดผักชีลาวนะจ้ะ เม็ดผักชีลาวที่ติดกับไม้พะโล้มาเนาะจ้ะ ในซองมันนี่แหละจ้ะ เอามาตำ มาตำก่อนเนาะ คั่วให้ได้แล้ว คั่วหอมแล้ว มันสุกแล้วก็เอามาตำ มันสิเหลือไว้ตั้งแต่ฮากผักชีนะจ๊ะ กับไม้ ไม้คั่วไว้ก่อน ยังบ่พอเอานะจ๊ะ แต่ว่าเม็ดพริกไทยนี่มันพอแล้วจ้ะ มันสิไหม้ เราก็ต้องเอาออกมา เอามาตำนะจ๊ะ นี่ตำ มื้อนี้แม่เฮ็ดไฟถ่านนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เอาไว้นี่ก่อน โขลกนะจ๊ะ โขลก โขลกตำนะจ๊ะ ตำ ตำ ตำก็ได้ โขลกก็ได้ เอื้อนเดียว อันเดียวกันนะจ๊ะ ความหมายแบบเดียวกัน โขลกให้ละเอียดนะจ๊ะ ให้ละเอียดเลย เป็นผงเลยนะจ๊ะเนาะ นี่ บางคนบ่เฮ็ดเป็นผงก็ได้จ้ะ พอมันแตกนี่ก็ได้เนาะ อันนี้แม่เฮ็ดส่ำนี้ เฮ็ดส่ำพอมันแตกนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็คือหมูสามชั้นคลุกไว้แล้วเนาะจ้า นี่ คลุกไว้เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดขายแลงนี่แหละจ้า นี่ ตักมาเลย ตักมาใส่ตัวนี้ ตักมาใส่หมูคลุก คลุกกับเครื่องไว้แล้วเนาะจ้าเนาะ เครื่องมันก็มีไอ้ซีอิ๊วขาวจ้า ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็เครื่องพะโล้ ผงมันนะจ้าเนาะ ผงพะโล้เนาะ ที่ติดมาจากน้ำซองพะโล้นะจ้า ก็คลุกใส่นำกันเนาะ มีกระเทียมจ้ากระเทียม ทุบกระเทียม อันนี้ก็กระเทียมมาเจียว แม่เฮ็ดสูตรของแม่เองนะจ้าเนาะ นี่ คลุก โอ้ หอม หอมจ้า หอม อันนี้ก็สุกแล้วจ้า นี่ ไหม้กับอันนี้ก็สุกแล้ว รากผักชีก็สุกแล้ว คือเอามาคลุกใส่กัน คลุกใส่กันกับนี่เลย เรียบร้อย คลุกใส่กัน แล้วกระทะนะจ๊ะ กระทะเฮาค้างไว้นี่ หลังจากเอาเครื่องไว้แล้ว เอาค่ะ มาคลุกใส่กันแล้วก็เอา ก่อนเฮาสิเอาหมูลงมาผัดนะจ๊ะเนาะ นี่ เฮาก็หยอดกะทิ หยอดน้ำมันลงหน่อยนึงจ้ะ แล้วก็เอากระเทียมที่เฮาทุบไว้นี่แหละจ้ะ นี่ ทุบลง มาเจียวก่อนนะจ๊ะเนาะ เจียวกระเทียมก่อนเนาะ แม่เฮ็ดแบบนี้นะจ๊ะ สูตรแม่ ขายดีจ้ะ ขายดี แซ่บ หอม เจียวกระเทียมก่อน บางคนเพิ่นสิบ่เจียวนะจ๊ะ เพิ่นสิคลุกใส่กับหมูเลยนะ ทุบแล้ว ทุบกระเทียมแล้ว อันนี้แม่สิเจียว เจียวให้หอมซะก่อนนะจ๊ะเนาะ จ้ะ คนไปคนมานะจ้ะเนาะ เจียวหอมแล้วนะจ้า พอแล้วจ้ะ บ่ให้มันไหม้เนาะ แล้วก็เทหมูลงจ้ะ หมูที่เราคลุกไว้นะจ้ะเนาะ เทลงมาผัดใส่กันเลย กับกระเทียมเจียว อู้ย หอม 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 หอมดีจ้า หอมดี นี่ ผัดเข้ากันเลย ไฟถ่านก็บ่แฮงดีดอกเนาะจ้ะเนาะ บ่คือเตาแก๊ส ถ่าน ใส่แก๊ส ใส่แก๊สมันสิเร็วกว่านี้นะจ๊ะ อันนี้เป็นไฟถ่าน เคี่ยวไปเรื่อยๆนะจ้า เคี่ยวไปจนหอมเนาะ จนน้ำพะโล้ที่เฮาผัดนี่จนแห้งเนาะจ้ะเนาะ จนมันแห้ง แม่สิผัดไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ นี่จ้า แม่ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะจ้ะเนาะ เคี่ยวให้แห้ง ให้เหนียวเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันมีน้ำตาล มีเครื่องอยู่ในนี่เนาะจ้ะ เฮาสิเฮ็ดให้แห้ง เหนียวแบบนี้แหละจ้า นี่ แห้งแบบนี้เลย หอมกุ้มเลยจ้านี่ หอมดี เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะเนาะ นี่ บัดนี้ถ้าเฮาเคี่ยวแล้วแบบนี้ ข้าวมันก็สิกลมกลืนเข้ากันกับหมูสามชั้นเนาะจ้ะ นี่ เฮาก็เทน้ำลง เทน้ำลงอีกนะจ้า เทน้ำลงไปเลยบาดนี้ ให้เดือด ให้เดือดดีๆ นี่ เทน้ำลงเลย ต้มจ้า บาดนี้ต้มเลย ใส่น้ำพะโล้ เติมน้ำลงไป เติมน้ำสะอาด น้ำกินเฮานี่แหละจ้า เติมลงไป นี่ จะได้มาแบบนี้ หมูก็รู้สึกว่าหมูก็กล้ามดีนะจ๊ะ